สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เลิกงานพามาย่างเลาะป่าอีกแล้วจ้า เลาะป่า เห็นเห็ดบ่จ้าทุกคน พ้อแล้วดอกหนึ่ง นี่ใครบ่ชี้ฮะกัด ไปรับอันลูกมา เอาลูกมานำจ้ะ แฟนก็มาคือกันล่ะ แฟนก็อยู่ข้างนอกกับเป็นยาขอบจ้ะ นี่ อันนี้สิเด้ เก็บเห็ดนำกันนะจ้ะทุกคน เก็บเห็ดจ้า นี่ขาเขา ขาอวบๆ เก็บเห็ด เก็บเห็ด ย่างต่อจ้ะทุกคน หาต่อ เจออีกบ่ มีหมู่อยู่ทางไหนจ้ะทุกคน มันพ้ออีกแล้ว แต่ว่าฮอยเห็นเพิ่นมานั่นเนาะ มันเพิ่นปาดเล่นหรือจั่งใดบุเนาะ นี่ ก็เสียดายจ้ะ พ้อแต่ฮอยเขา แม่ โอ้ย แต่เสียดายเนาะจ้ะ มันฮอย ปิดไว้เนาะ หาต่อจ้ะ หาต่อ หาต่อ เห็ดหยังบ่จัน ดอก แล่นไปหาพ่อแล้ว ฝรั่งน้อย หาต่อจ้ะทุกคน จ้ะทุกคน พ้อแล้ว นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง Ja. โอ้ย เฮ้ย ตึกตึกติ ฝรั่งน้อยเห็นนั่นจ้าทุกคน Skal passe på. <laughs> Skal må ta billede. โอ้ย ตาดีคักนี่จ้าพวกนี้ ฝรั่งน้อยเห็น Pas på, pas på, det her, det. เหยียบลูก นะ ฝรั่งน้อยตาดีกว่าแม่อีก Pas på, ikke? Ja, du må godt sige ned, skat.
Ja.
จ้ะ นี่ฝรั่งน้อยเพิ่นเห็นเนาะ โอ้ย เอิ้นแม่ว่าซั่น แม่เห็นแต่ดอกมันใหญ่ๆ โผล่ขี้ดิน <laughs> ดอกที่กำลังขึ้นบ่เห็น จ้ะทุกคน โอ้ย ดอกเห็ด ตอนซ้อน จ้ะ ดูสินี่เด้อ ตึกตึกติ อึบ
Æble.
Æble.
Lille æble.
จ้ะ Æble bin.
Lille æble bin.
โอ้ย จ้ะทุกคน นะ จะดอกงามๆเลยจ้ะ เมื่อกี้นั่งลงเลยพออีกนี่ สิ mor find to mere nu. โอ้ยทุกคนจ๋า แม่เห็ดนะ
Ja.
เอ๊ะ
Find to.
เนี่ย
Ja.
ว้ายเพชรปูนี้กูไล่เดียวเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกลูกลูกนี่ปลาโซเดีย โอ้ยจัดทุกคนเห็นว่าเห็ดเห็นหัวเห็ดป่ะจ้าตมอแต่แม่ขึ้นมาโอ้ย จ้ะ Nej, ikke slå, ikke slå mors svamp. จ้าทุกคนเห็นบ่ แม่
Mor, han kommer ud.
จ้า Ja.
Far.
ยุ่งจ้ะ
Kom ud, far.
Du skal bare vente. จ้าทุกคน อันซ้อนเด้ Ja. นี่จ้ะดอกนึง Ja.
Mor, kom op.
Ja, du bare tæt på mor. Du skal ikke gå langt væk fra mor. จ้าทุกคน ดอกเห็ดเนาะ ถุงมือบ่ใส่คือเอาจ้ะ ปิดไว้ Er det fint mere?
Jeg har det her. Der.
Hvor? Nej, ikke den. หาอีกลูกหาอีก Du find mere?
Jeg har der. Jeg har ikke mere.
ยังหาอีกแล้วคุณ ทุกคน พออีกแล้ว เอ้ยจ้า เห็นดอกน้อยน้ำ ดอกน้อยน้ำ ดอกน้อยแต่ว่าขามันใหญ่ๆจ้ะ เนาะ บาสินี่ จ้ะทุกคนเอ้ย ดอกเห็ด โอ้ยแต่ว่าขา อยากเฝ้าสงสัยจะแมงเจาะละมั้งเนาะ เดี๋ยวจึงไปทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ มึงเนี่ยจ้ะทุกคนมึงเนี่ย อันนี้นั่นมันนั่น ไข่จ้ะ บาคำอัพนี่เลย จ้ะทุกคน คำแม่โอ้ยเย็นดีจ้ะ ได้ดึงเขาขึ้นมาแล้วเนาะเอาซะ
Hvad det?
Det er svamp, skat.
Jeg har to.
Ja, det har to.
Jeg har mere.
Der har ikke mere nu. Jeg skal bare finde mere.
Lidt hang.
หาต่อจ้าทุกคน เดินกันต่อ ฝรั่งน้อยขี้ดื้อมานำเนี่ย โอ้ยพอแล้วพอแล้ว เห็นยังมาจ้าทุกคน เห็นอะไรไหม นี่จ้า เฮ้ย ไปซีนี้ก็ได้ จีจี
Mor, jeg bare lige.
จ้ะ Ej, det er ikke lige på mors svamp, skat. Sådan der. จ้ะ
Jeg har to, mor.
โอ้ยจ้ะทุกคนจ๋า เดินต่อจ้ะ Har du set noget nu?
Jeg har mere.
Hva?
Nej.
อุ้ยจ้ะทุกคน อันนี้โอ้นี่มันนั่นมัน เชื่อมันเนาะปกไว้ ก็เมีย นางต่อจ้ะ จ้ะทุกคน พออีกแล้ว
Her.
อันนี้น้อยอยู่ปกเข้าไปซะเนาะ
Hvad det?
ติฟูน ปาดทุกคนจ้า เห็ดอีหยังบุญน่ะนะ <laughs> บานเพอเวอร์อยู่ พอก็เห็นเห็ดเผิงเฮาแล้วจ้ะ จ้ะทุกคนจ๋า ดอกเห็ด งามคักนี่ดอกหนึ่งจ้ะ
Goddag.
อ่อนซ่อนคักจ้ะโอ้ยดีใจ ดีใจหาเห็ดได้
God farfar.
Ja, vi skal ud til far snart. เริ่มจะ นั่นแล้วนะจ้ะ จ้ะทุกคน อ๋อเห็ด
Nu er far.
Ja, vi er ude til far snart. นี่จ้ะเห็ดดอก มันเห็ดเพอเวอร์อยู่ เห็ดอะไรไม่รู้ หาเห็ดหวานต่อไปคำคำนี้ไป Skal vi den vej, skat? Hvor er du hen?
Der.
มา จ้า
Lige der.
พออีกแล้ว พออีกแล้ว โอ้ยขา จ้าทุกคน ขาเขาอยู่เลิกเนาะ โอ้ยโอ้ย หัวหลุด จ้ะ จ้ะทุกคน ไปต่อค่ะ คำนี้ก็ได้ มาลูกมา เดินต่อ
เดินต่อ
จ้ะทุกคนจ้ะ ย่างมาพ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่ง โอ้ย ฝรั่งน้อยนั่งลงหั่น
Mor,
เห็น จ้ะ บ่นั่งเลยสิบ่เห็น
เขา
ดอกเห็ด <laughs> ว้าย พ้ออีกแล้วจ้า จ้าทุกคนจ้า ว้าย ไปโผล่นี่กูเลย จ้าทุกคน หนูฝรั่งน้อยย่างเตะ เตะคอเห็ด โอ้ย แม่นหมดเลยจ้ะนี่ แม่
นี่เรากูฟ้า
เอ๊ะ บ่ฟ้าเห็น Nikolaj skal vente på mor. I kommer ud til far nu. จ้ะทุกคน โอ้ย แม่ ไง มันจะดอกน้อยๆ โอ้ย ฝรั่งน้อยย่างเตะคอเห็ดหัก เพชรโพ สิ จ้ะ แม่จ้ะทุกคนจ้ะ แม่ โอ้ยเนาะ นี่ โอ้ย ไปละ เอ้ย Pas på, pas på. จ้ะ ทุกคนเอ้ย เห็ดก็ดอกน้อย นายอีกพุทธผมหัวถอย โอ้ย ลูกก็กวนกวนจ้ะทุกคน เอาอย่างมาใส่ เห็นอีกบ่ หม่องนี้มันเพิ่งเกิด มีแต่ดอกน้อยๆ ยังมาพ้ออีกแล้วจ้ะ จ้ะ เห็ดแฝด จ้ะทุกคน แม่นหมดเด้อจ้ะนี่ ฝรั่งน้อยมาขี่คอแม่ จ้ะ มาโกฟัม เฮ้ย เฮ้ย เป็ดโป เป็ดโป ลูกจะเหยียบเห็ด ต้องจัดทุกคน ลูกเก็บเหยียบเห็ด โอ้ย จ้าทุกคนจ๋า ฟังนั่นน่ะ นี่ก็แม่น โอ้ย นั่นจ้ะ เหยียบสมุยลูกปีเหยียบพ่อเห็ด มันบ่เห็นนะจ้ะ แม่ จ้าทุกคน นี่นะจ้ะทุกคน ตาสะออน นี่ ปิดเข้าไว้ มีอีกบ่ ห่างเทื่อนั่น ดอกเห็ดสีคือกันกับอันนั้น ใบ ไอ้หน่วยสนนะจ๊ะ ได้เหลียวบ่เห็น ห่างเทื่อก็จะเหยียบคอเห็ด มีฮอยคนมาตัดไว้อยู่เนาะ หาต่อจ้ะทุกคน พออีกแล้วจ้ะ นี่ โอ้ยจ้าทุกคน นี่ไง เอ้ย ฝนมีเจ้าของมาเฝ้าอีก ถากออกไป จ้ะ Ja. Jeg kommer. นี่จ้ะทุกคน อันนี้บ่เอาเพิ่นดอกมันน้อย มันใหญ่ซะ น้อยหลายก็เก็บไว้ผู้อื่นเนาะ เพราะว่าก้อยก็บ่รู้ดอกจ้ะว่าก้อยสิได้มาอีกยามใด เพื่อคนเพิ่นมาเก็บทีหลังเนาะ เพื่อเพิ่นได้เก็บ จ้าทุกคนจ้ะ พ้ออีกดอกหนึ่ง เห็นปะ โอ้ย งาใหม่ อันนี้อยู่ใต้ต้นสนจ้ะ ดอกมันอยู่ใต้ต้นสนเลยนี่จ้ะ ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้าทุกคนเห็ดก่อน เห็ดของวันนี้เนาะ พ่อกับลูกว่าเห็นเห็ดว่าซั่นย่างลงไปหาเขา Har du fundet svamp, siger du? พ่ออีกจ้าทุกคน อุ้ย ว้าย อยู่เป็นครอบครัวเลย <laughs> อยู่เป็นครอบครัวเลย โอ้ย ขาเน่า ขาหนอนเจาะจ้ะ ดอกนี่เน่า เฝ้า จะหนอน เดินต่อจ้ะทุกคน บางทีอะเราก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเกิดอยู่ใต้มอส บางทีเปิดมอสขึ้นจั่งเห็น ฮอยเขาเจ้ามาเก็บ ฮอยเขามาเก็บไปแล้ว Det er mor lige her. จ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ ไง โอ้ย ง่าไม้กะแทงตาคน จ้ะทุกคนจ้ะ มีฮอยแมงเจาะเหรอ จ้ะ โอ้ย เห็นอยู่นี่ ดอกนี่ Mor lige her. Ja. จ้ะ สมาชิก <laughs> สมาชิก สมาชิก Mor lige her. Vi snart hjem. แล้วจ้ะ แต่ว่านี่ เอาตอนนี้เนาะ เอาแต่ดอกมันเนาะ
Når han sidder ned. Du husker at dele, ikke også? Når han sidder ned.
ว้าย จ้าทุกคนจ้า มึงดอกนี่ มึงดอกนี่
Sådan der.
โอ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่ จ้ะ ดอกใหญ่ๆ มีอีกบ่ โอ้ย หาอีกหาอีก
Jeg ved i hvert fald, i næste uge, der bliver der 25.
จ้าทุกคน เอ้ย ดอกนี้บ่
Han kommer op.
ว้าว นี่กุหลาบเพชรโฟ จ้ะดอกน้อยๆเขาเน่า นั่นไง
Hop.
Pas på, ikke hop, ikke? Ja, vi er snart ud. Må kigge lige kort her. ทุกคนกาเกียบเหยียบ ดอกน้อยหนึง เกียบเหยียบ นี่ แต่ทุกคน เกียบเหยียบเขา ห้างเตี้ยกับเลี้ยวมึงไกลไก่แต่ว่า ดอกเห็ดเลยตั้งขโมยอยู่ข้างหน้า แต่ทุกคน ก็พออีกแล้ว สองดอก พามายามมึงดอกสองดอกนี่น้ำ นี่จ้ะ ตุมุติมิ กำลังสิย่างออกบ้าน ย่างไปหารถจ้ะ 5 โมงแล้ว พาลูกกลับบ้าน โอ้ยตรงนี้ มือไปตำพอดอก ว้ายจ้ะทุกคนจ้ะ มึง มีบ่ จ้ะ เวียนหัวหน่อยเด้อ ขากล้องบ่ได้เอามาจักเทีย จ้ะทุกคน ไปเก็บสองดอกนี่ ว้าย เห็ดข้อเห็ดหัก ยายลีเฮียก็ จ้ะ ยัง ออกไปแล้ว